ถ้าเล่นบน XBOX Ally X เนี่ยมันก็ให้คุณภาพแบบเครื่องสมัยใหม่ ก็ดันเฟรมไปเท่าที่จะทำได้ความละเอียดเท่าที่จะทำได้นะ ซึ่งตัว Switch ทำไม่ได้ พูดอย่างนี้เหมือนกับว่าลุงแมวไม่ค่อยเชียร์ Switch ใช่ไหมแต่ว่าในความเป็นจริงอะ Switch อะมันจะเป็นเครื่องที่ลุงแมวจะหยิบก่อนเลยนะถ้าอยากจะเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเทียบกับตัว Play ห้า เทียบกับตัวเอ่อเนี่ยเนาะเครื่องพกพา พี ซี ต่างๆ ไม่ใช่เพราะว่าผูกพันหรือเพราะว่าเป็นคนชอบ Switch โดยส่วนตัวนะสำหรับคนอายุประมาณนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือความง่าย เรารู้สึกว่าเราซื้อเกมเป็นดิจิตอลเก็บไว้ในนี้ใช่ไหมแล้วเราอยากจะเล่นเราก็แค่คว้ามาเล่นเล่นเล่นแล้วเราก็เอ่อทำอย่างอื่นแล้วก็วางทำอย่างอื่นกลับมาอีกสามวันเปิดมามันก็ยังอยู่ในที่เดิมที่เราเล่นก่อนหน้านี้เราก็เล่นต่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นก็ลุงมาว่านี่สำหรับคนอายุประมาณนี้มันจะเป็นสิ่งที่ต่างกันมากทีเดียวนะสำหรับประสบการณ์การใช้งานนะครับส่วนในเชิงสไตล์ของเกมก็แน่นอนว่าสำหรับลุงแมวก็คือ เจ อาร์ พี จี อาร์ พี จี ต่างๆเขาก็มีมาให้ครบครันเยอะมากนะเยอะแค่ไหนเนอะไม่ต้องกลัวว่าซื้อมาแล้วไม่มีเกมเล่นน่ะคือเยอะขนาดว่าเราตามซื้อไม่ไหวเลยละกันเอาอย่างนี้อาจจะไม่ได้มีทุกเกมอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับ Steam ไม่เท่ากับ พี ซี Handheld เนอะแต่ด้วยเกมที่เขาออกมาเอาจริงแค่ณตอนนี้นะเกมของ Switch สอง เองซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้เยอะมากนะครับก็มีสักลุงแมวไม่ได้นับแบบจริงจังนะยี่สิบกว่าสามสิบอะไรเงี้ยอันนี้หมายถึงว่าบน store ไทยแล้วก็ ที่เปิดตัวนะก็มากพอนะท่านผู้ชมเล่นหมดนี่ก็กินเวลาไปหลายเดือนแล้วนะครับผมก็ลุงแมวว่ามันเพียงพอแล้วณจุดนี้นะณจุดนี้นะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยคืออันนี้อาจจะเปิดกว้างกว่าคือเล่นเกมที่ลง PlayStation ห้า ก็มาลง พี ซี ตรงนี้ถูกป่ะเกม Xbox ก็มาลง พี ซี เกม Switch บางเกม มียัง มีหรือยังถ้าเป็น Nintendo Exclusive ยังไม่มีนะแต่ว่าถ้าเป็นเกม Third Party บางทีที่เขาลง Switch อะบางทีเขาก็ลง พี ซี ด้วยก็มีเหมือนกันนะแต่เกมของ Switch เองก็จะมีความเด็ดคือ Exclusive นะครับที่เขายังไม่ปล่อยไปลงเครื่องอื่นอันนี้ต้องเล่นบน Switch เท่านั้นนะแล้วก็ เอ่อเกมจริงๆเกมอย่างเช่น Octopath Traveler อย่างเงี้ยถ้าเล่นบนแพลตฟอร์มอื่นกราฟิกน่าจะสวยกว่านะแต่ว่าลุงแมวก็ยังเลือกที่จะเล่นบน Switch อะเพราะว่าลุงแมวรู้สึกว่ามันคือแบบเกมสำหรับเครื่องสำหรับ การเล่นพกพาง่ายๆแล้วยิ่งถ้าสาย เจ อาร์ พี จี เนี่ยมันคือเครื่องเล่นเกม เจ อาร์ พี จี ชัดๆเลยนะก็ถ้าชอบแนวเนี้ยก็น่าจัดแล้วมันจะมีความแบบถ้าเราซื้อเป็นตลับใช่ไหมอันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่ เครื่องอื่นไม่มีนะคือมันให้ความเป็น collectible ของสะสมได้มันเป็นกิจกรรมที่สนุกเหมือนกันนะซื้อตลับมาเอามาใส่อย่างเงี้ยเนาะเล่นเอาตลับไปเก็บมีตลับวางเรียงกันมีเชลฟ์อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยให้ไม่ได้นะก็จะมีความแตกต่างกันประมาณหนึ่ง